คุณว่าคนคนไหนที่หน้าด้านหน้าด้านที่สุด วันวันดีแต่พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ทำหน้ายิ้มระรื่นหน้าชื่นมื่นหน้าด้านหน้าทน อะไรที่ว่าทนทน <laughs> อย่างสู้คนคนนี้ไม่ได้ ทำงานไม่เป็นละคนที่ทำเป็นละไม่ให้เขาทำ ดูทั้งความใจดำที่มันทำระยำตำบอน กล่าวหาว่าคนก่อนที่เขาโกงเอาไว้มากมาย แม้ตัวเองดีตายแล้วตัวเองนะโกงมากกว่าคนอื่น เรื่องไวรัสโควิด2 ปีติดแล้วที่เมืองไทย ทำงานกันยังไงปล่อยความเสียหายออกเป็นวงกว้างไม่ดูประเทศอื่นเขาบ้างเขาทำยังไงเขาถึงได้เปิดประเทศ มันทำงานทุเรศไม่ได้เปิดประเทศกับเขาสักที ทำงานเช้าชามเย็นชามทำไมตามงานก็ทำงานเรื่อยเปื่อย ทำงานไปเรื่อยๆทำงานเรื่อยเปื่อยเช้าชามเย็นชามถามว่างานเสร็จเมื่อไหร่มันก็ตอบไปว่ากำลังทำอยู่20 ปีผ่านไปก็บอกแล้วไงว่ากำลังทำอยู่วู้ ทำงานล่าช้ากว่าวัคซีนจะมาแล้วคนไทยตายก่อน ไม่เห็นความเดือดร้อนของคนไทยกันหรือยังไง มันแล้วก็ไม่สนใจเพราะถึงยังไงมันก็ได้เงินเดือน ไม่มีทางคลาดเคลื่อนเดี๋ยวสิ้นเดือนได้เงินสบาย ดีแต่ใช้นิ้วสั่งไม่ลองมาทำมั่งมึงจะรู้ได้ยังไง ว่าที่มึงสั่งไปตัวมึงเองก็ยังทำไม่ได้ สั่งให้ร้านเขาปิดพูดอะไรไม่คิดแล้วเขาจะกินอะไร เงินเยียวยามีไหมวัคซีนอยู่ไหนมึงตอบกูที พูดให้ตัวเองดูดีว่าสิ้นเดือนนี้จะไม่รับเงินเดือน แม้จะทำแช่เชือนเรื่องเงินเดือนจะรู้ได้ยังไง ได้หรือว่าไม่ได้นะประชาชนนะเขาไม่รู้หรอก เขาน่ะไล่ให้มึงออกแผ่นดินไทยจะได้สูงขึ้น ถ้ามึงออกไปกูจะทำบุญใหญ่ให้กับประเทศ เพราะมันเกิดอาเพศเอาคนทุเรศมาเป็นผู้นำ ทำไมใจดำคนตายทุกวันมันก็ไม่สนใจ คนตายไปเท่าไรมันก็ไม่สนใจและไม่ใช่ญาติมัน ไม่รู้จะสรรหาคำด่าคำว่าอะไรและมันด่ามันแล้ว อย่างนี้คงไม่แคล้วก็คงต้องไล่มันออกไปจริงๆปล้นอำนาจผู้หญิงไม่เก่งจริงๆกูขอชมเชย เอ๊ะรู้ว่ามึงเป็นกระเทยก็บอกมาเลยจะได้รู้กัน ไอ้เรื่องพันอย่างนั้นทำไมไม่บอกกันและให้รู้บ้างเลย ถนนทำด้วยคอนกรีตแถมบทลีดทับมาทับไป คุณว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหมแต่ยังมีที่แข็งแรงกว่า อยู่มาวันหนึ่งไอ้คนซึ่งที่เราพูดไป มันเดินมาเดินไปแถมมันพาลูกน้องมาด้วยดันเดินเหยียบเรือกรวยลื่นหกล้มหน้าความหน้าแหก ปูนซีเมนต์ดันแตกแต่หน้ามันไม่เป็นอะไรเย้คุณว่าคนคนไหนที่หน้าด้านหน้าด้านที่สุด วันวันดีแต่พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นฮิวทำหน้ายิ้มระรื่นหน้าชื่นมื่นหน้าด้านหน้าทน อะไรที่ว่าทนทนอย่างสู้คนคนนี้ไม่ได้อ้าวคุณว่าคนคนไหนที่หน้าด้านหน้าด้านที่สุด คนที่ชื่อ คนนี้แหละหน้าด้านสุดสุด สวัสดีพี่น้อง จุกรู